สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ นี่ฟ้าครึ้มๆแบบนี้นะครับ อากาศจะมีฝนปรอยๆยิบๆเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะวันนี้นะเอา อยู่ที่ป้ายบ้านนาเพียงน้อยนะครับ นาเพียงน้อยเนาะ เดี๋ยวจะลัดออกไปทางบ้านหนองกุ่งนะครับ ก็เลยเอา ผ่านมาทางนี้กะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับพี่น้องบ้านนาเพียงน้อยนะครับ อากาศดีๆนะครับ ช่วงนี้หลังออกพรรษาแล้วเนาะ อ้าวเพิ่นก็จะเอางัวกลับบ้านนะครับ โอ้ คนเดียวลากหลายโตเลย จ้า <laughs> อีจักโต อ๋อ ตัวนั้นตัวน้อย <laughs> เอา งัวตัวน้อย โอ้ อากาศกำลังดี จ้า มีวัว สองตัวสามตัว แล้วก็หมาหนึ่งตัว ครับ อ๋อ มื้อนั้นมาถ่ายมาถามคุณยายทางนี้เพิ่นว่าเป็นย่าเป็นยายเพิ่น นี่ วันนี้ไม่เห็นคุณยาย <laughs> เอาไปได้ผ่านมาเห็นบ้าน นี่ บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ มัน ฝนตกปรอยๆนิดหน่อยก็เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ คันฝนตกแฮงก็ ถ่ายบ่ได้นะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์จะเปียกฝนนะครับ อ๋อ โค้งมาทางนี้ก็จะเจอวัดเนาะ แต่ว่า วันนี้จะไม่มีตลาดนัดจ้า เพราะว่ารู้สึกว่ามื้อนั้นมาวันเสาร์นะครับ จะมีตลาดนัด มื้อนี้จะบ่มี เอ๊ะ แต่ว่าเห็นหัวคนแวบๆอยู่ในวัด ทำอะไรกัน อ๋อ เด็กๆมาเล่น เด็กๆมาเล่น เด็กๆมาเล่นในวัด เออ บรรยากาศดี เอา ขี่มาเมืองเด็กน้อยเล่นในวัด เออ ดีนะครับ มารวมตัวกันเล่นที่วัด นี่ในวัด ในวัด อ๋อ เอ้า <laughs> จ้า <laughs> เด็กสงสัย ใครนะ ทางไหนต่อ เดี๋ยวอ้อมออกไปทางพุ้นแล้วเนาะ ก็เลาะๆไปนะครับ ไม่ได้มีจุดหมายอะไรมาก เห็นว่าอากาศมันดีนะครับ ก็เลยพาเลาะๆมานะครับพี่น้อง อากาศดี แดดร่มๆนะครับ ครึ้มๆดี นี่เพิ่นขายอย่างน้อเป็นร้านค้านะครับ ร้านค้า <coughs> ร้านของชำ อ๋อคุณยายดั่งไฟ โอ้คุณยายสวัสดีครับ เอาคุณยายสารนั่นเข่งปลาทูป่ะจ้า ยายสารเข่งปลาทูป่ะครับอ๋อเขามารับเอาบ่ยาย จ้าอ๋อ โอ้ดีดีดีบ้านเฮาเฮ็ดหลายบลังบ่ครับเนี่ย อ๋อจ้าจ้าจ้า มีเฮ็ดอันนี้อย่างเดียวบ่แม่บ่ยายเนี่ย จ้าอ๋อจ้าจ้าจ้าขอบคุณครับเลยเห็นเลยแวะเมืองบ่เอ้าเราคือมีหลาย <laughs> เลยแวะถามไทยกัน จ้า เอา เราไปเรื่อยๆนะครับพอได้คุยได้ถาม อ่า อ๋อค่ะมาจะเป็นบ้านนาสมบูรณ์นะครับนี่ศาลา รวมใจ ศาลารวมใจบ้านนาสมบูรณ์นะครับ เออ ชูแวบชูแวบ อืม อ๋อ นั่นครับ เออเมื่อนั้นจอดถามบ้านนั้นที่ว่าเฮ็ดขนม จ้ะ เพียงน้อยนาสมบูรณ์นะครับ โอ้นี่เพิ่นเป็นร้านค้าขึ้นไปทางเทิง ร้านค้าใหญ่ มี ปั๊มน้ำมันเล็กนะครับ เอาเดี๋ยวก็จะสุดบ้านแล้วล่ะ บ้านสีน้ำเงินสวยนะครับ โอ้ จะมาหาเลาะเมืองเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วบ่มีผู้ใดเกี่ยวข้าวให้เมือง เราก็เลาะไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอ้อากาศเย็นสบาย จะเป็นบ้านนาสมบูรณ์อยู่นะครับ อยู่ใน อากาศดี อากาศดี วัดป่าธรรมชาติ อ๋อ อยู่ในนี่ป่ะครับ วัดป่าธรรมชาติ แต่ว่า ยัง มื้อหน้า มื้อหน้าค่อยไป มื้อนี้มันครึ้มโพดนะครับ ตรงไปนี่ก็จะเป็นบ้านหนองกุงอีก 2 กิโลนะครับ วนกลับไปโพนพิสัยก็ 10 กิโลเนาะ โอ้ ก็ไกลอยู่เนาะ แต่ว่าเมืองทรงว่าบ่ไกลเนาะ อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ นี่เดี๋ยวตรงไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านที่อยู่ท้ายบ้านละ ได้เห็นต้นไม้ต้นหญ้า เห็นข้างทางนี่ก็หลายคนก็ได้คิดฮอดบ้านนะครับพี่น้อง เอาอดเอาเด้อนะครับ ไปเฮ็ดงานทางไกลก็ส่งเงินมาหลายๆ นะครับ เราค่อยกลับมาอยู่บ้านเฮา ถึงป้ายบ้านหนองกุ่งแล้วนะครับพี่น้อง ถนนลาดยางใหม่ๆ เลยนะครับ ยังมีกลิ่นอยู่เลยนะครับ แล้วก็ตรงทางแยกนี่มันปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนั้นเที่ยวไปเที่ยวมานี่ก็ฝุ่นไงกรุ๊บนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละ ก่อนจะมาซึ่งความเจริญก็ต้องมีฝุ่นไงก่อนนะครับ ไงง่อง ไงง่อง น้องๆ นักเรียนกลับบ้านแล้วนะครับ กับลูกหลานบ้านเฮาก็ไปเรียนในเมืองเนาะ ไปเรียนโรงเรียนชุมพล ไปเรียนอาชีวะ ไปเรียนหลายที่นะครับ ที่มีแบบโรงเรียนสายอาชีพก็มีนะครับ วิทยาลัยนะครับ อ้าว นี่จะเป็นบ้านหนองกุงนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายละกันเนาะนะครับ พาเลาะเลาะเลาะไปร้านช่างชัยนะครับ บ้านหนองกุง บ้านหนองกุง ตรงไปจะเป็นบ้านเสริมนะครับ โอ้ มื้อหน้าจะไปบ้านเสริม อ๋อ ออกแต่เช้าแน่เนาะ เดี๋ยวไปหาเลาะบ้านเสริมมื้อหน้านะครับ นี่ โอ้ เห็นเพิ่นตากข้าวแล้ว แต่ว่า นี่ เพิ่นก็เอา มีลานอเนกประสงค์ เพิ่นก็มาตากข้าวนะครับ แต่ว่า อ๋อ เห็นไทบ้านเฮ็ดอีหยังเนาะ เดี๋ยวขอจอดชม ขอจอดชม จอดชม อ๋อ <laughs> อ๋อ เพิ่นตากข้าวนะครับพี่น้องเออดีอยู่ จ้าขอชมแน่นะครับ <laughs> จ้า อ๋อเอ้าข้าวมันคือคนละสีเหรอครับพี่ คนละพันธุ์กันบ่จ้า อ๋อ มันเกี่ยวมันมามันชื้นมามันแก้น้ำอ๋อมันถึกน้ำแน่ ว่าคนละสีอันนี้จะเข้มแน่น่าจะนี่
อันนั้นมันบ่ได้เขามันบ่ได้ถึงน้ำ
จ้าอ๋อฝนมานิดนิดอะไรนี่ <laughs> เอามาเนียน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 กระเทยบ้านเออโอ้อยู่ทางพุ่นก็มีโอ้ผมมาแต่พลพิสัยนะครับมาหาถ่าย รูปถ่ายนั่นถ่ายนี่ลงเฟซบุ๊ก อ๋อจ้า เฮ็ดอันตามศาสตร์ป่ะพี่โอ้งามงามงามอืมเอาทางนี้บ่ค่อยเห็นไอ้ทางบ้านหนองกุ้งเพิ่นเฮ็ดกันเบิด อืม
เจ้าเคยตั้ง
โอ้แล้วก็มีอยู่บ้านนาเพียงน้อยก็มีเออมีเฮ็ดอยู่จ้า อ๋อ
ยานี่ให้ตากเต็ม ต้องหันตากเต็มมันกู้ไปซื้อ
จ้า อ๋อครับผมน่าจะมาหารอทายขันเขาเกี่ยวเขาแต่ว่า บ่เห็นไผซั่นดอก <laughs> รอมาตั้งแต่บ้านนาเพียงกับเขาเกี่ยวแล้วบางละกันก็ยังบ่เกี่ยวก็เลยบ่ได้เห็น อ๋อ อ๋อได้ถามทางนี้เพิ่น อืมอ๋อผืนโอ้แต่ผืนยาว
ไทยช่วงที่เขาเจ้ากำลังเกี่ยวเหรอ
จ้าอยากมาทายสนอกเพราะว่าเฮ็ดเป็นกลุ่มใน Facebook นะครับให้พี่น้องทางไกลได้เห็นเขาก็ ว่าเกี่ยวข้าวแล้วก็เลยว่าเอาจะมาถ่ายให้เมือง เพื่อเห็นอันเพิ่นเกี่ยวเองสินะเพราะว่าส่วนมากมีแต่ใส่คือใส่รถว่าซั่นเดี๋ยวนี้นะมีแต่รถเกี่ยวหน้าคนเกี่ยวยากอืม อ่า อันนี้เขาอ๋อเฮ็ดผืนยาวโอ้งามดิได้จากมือนะพี่คอยเศษผืนหนึ่ง
ได้ตำกับ มือเดียว
มือเดียวอ๋อคันนั่งเทเปิดมือกับมือเดียวอ๋อแล้วกันแล้ว
ก็ได้ของมาตำ
จ้าอ๋อจะมีผู้หนึ่งสอดจอย เขาใส่เองบ่เขาหรือเขาไปขายน้ำตามไส้นี่แหละเนาะอืม
ตำใส่ ตำใส่เองไม่ได้ขายดอก
จ้าจ้าจ้าโอ้แต่งามงามได้สะอาดดี จ้า
แม่ประกอบมันคือ
อ๋อลูกสาวผู้งาม อยู่โรงเรียนไหนลูก
บ้าน
อ๋อโรงเรียนบ้านบัวเอาคือเป็นอันเออว่าหนองกุ่งแล้ววันนี้เป็นบ้านบัว คือหนองกุ่งจะอยู่ตรงไหนแน่ครับคันเป็นเขตแบ่งเขตกัน
กับต้านน้ำไม้นี่กับโรงเรียนอะไรน้ำไม้มันบัวเลย
อ๋อแต่ว่าเป็นบ้านหนองกุ่ง
แต่ว่ามันเป็นชื่ออันอนามัยเป็นของบ้านบัวแต่ว่า ทางอยู่เขตหนองกุง
อ๋ออยู่เขตหนองกุ่งแต่ว่ามัน
ในหนองกุงอนามัยแต่ว่าเป็นชื่อของว่าอนามัยบ้านบัว
เป็นส่วนของบ้านอนามัยบ้านบัวอ๋อแต่ว่าอันบ้านน่ะเป็นบ้านหนองกุง
จ้ะ
เออผมก็ยังว่าอยู่เอ้าก็เป็นโรงเรียนบ้านบัวอ๋ออนามัยบ้านบัวแต่ว่าออกเป็นบ้านหนองกุงนี่ล่ะอ๋อ ตำบลจุมพลบ่ครับอยู่นี่
ชุมสร้าง
ตำบลชุมช้างแล้วเอ้าหรอบ่เอ้าบ้านนะเพียง
ชุมพลของบ้านนาเพียง
อ๋อบ้านนะเพียงจุมพลอ๋อแสดงว่าสูตรอยู่บ้านนั่น สูตรอยู่บ้านนั่นโอ้
เพียงจังจุมพล
จ้า
อันนี้ชุมสร้าง
แล้วอ่อน ผือนี่เฮาอ่อนอยู่นี่บ่ครับ
จ้าเพิ่นปลูกเองนี่แหละ
โอ้โอ้โอ้ จ้าจ้าจ้า
ซอยนี่แหละ
จ้า โอ้ดีดีดีพี่ขอบคุณหลายๆครับอันลูกสาวคนผู้ใดเล่น Facebook ให้เพิ่นเปิดเมืองพลพิสัยบ้านเฮา จ้าผมเป็นแอดมินผมเฮ็ดกลุ่ม ให้ไทยพี่น้องในเมืองก็หาขี่เลาะถ่ายนั่นถ่ายนี่ จ้าพี่โอ้มื้อหน้าสิมาออกมาเล่นน้ำใหม่ จ้าขอบคุณหลายๆครับ จ้า โอ้ ดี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 นะครับพี่น้องเอา นี่ เออได้ออกมานั่งมาคุยกัน เพิ่นใจดี เอาเลยไม่เห็นหน้าแอดมินเลย <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว อ้าว ตอนนี้จะเป็น ตรงไปจะเป็นโรงเรียนบ้านบัวนะครับเราว่าเป็นบ้านเมื่อกี้ถามเพื่อนแหละเพื่อนว่าเป็นบ้าน หนองกุงนี่แหละจ้ะแต่ว่าตอนนี้มาเจอร้านหมาร่านะครับสวัสดีจ้ามามา อ๋อ เอามา <laughs> มาหาเลาะทายไปลงเพจ สวัสดีนะครับอยู่ที่ร้านจันหอมนะจ๊ะแม่ค้าคนสวยกำลังคนปิ้งมาล่าไม่เท่าไหร่ครับ
ไม้ละ5 บาท
ไม้ละ5 บาท เอ้า อันนี้ไส้กรอก
ไส้กรอกนี่ไม้10 บาท
ไม้กรอก10 บาท โอ้หมาล่า5 บาท เอ้าดีดีดีค่ะขายราคานี้แบบว่าเออไทยบ้านได้กินแซ่บๆนะครับ ขายทุกวันไหมจ้านี่
ทุกวันเลยค่ะ
ขายทุกวันเนาะเออเออเออเพราะว่าผมก็โดนๆก็แวะไปแวะมาผ่านมาแล้วก็มาทายนั่นทายนี่อยู่ครับ เอ้าเดี๋ยวอดหนุนเดี๋ยวได้กับแก้มแล้ว โอ้ไม้ละ5 บาทเอง ดีดีดีได้กินของอร่อย
ค่ะ
อืมโอ้โอ้โอ้ จ้า เอา โอ้ยมีทุกอย่างเลยนะ5 บาทดีมากเลยนะครับ เออเราก็ได้กินของแซ่บกับแพง นี่นะไทยบ้านได้กินมาล่าอร่อย เดี๋ยวเอาอันนี้ละกัน อ๋อจะเป็นสูตรทางเหนือเหรอครับ
จากเชียงใหม่
สูตรจากเชียงใหม่เลยโอเคมา ชอบโรยไม้ละ5 บาทด้วยสี่ไม้นะครับ ขายนานหรือยังครับนี่
สักประมาณ1 เดือนเนี่ย
อ๋อเพิ่งเริ่มขายเนาะอืม อะไรบ้าง
ไปไหนมาคะเนี่ย
ออกมาจากพลพิสัยครับผมทำเพจพลพิสัยบ้านเฮา
อ๋อ
ฝากติดตามด้วยจ้าฝากติดตามด้วยก็ได้เลาะถ่ายอันนั้นอันนี้ครับอยากมาดูเขาเกี่ยวข้าว
อ๋อ
ทีนี้มันไม่มีใครเกี่ยวเลยเขา
ค่ะ
เกี่ยวเสร็จแล้วแล้วก็นาที่ยังไม่เกี่ยว <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ภาพคนเกี่ยวข้าวแต่ก็นี่แหละฮะออกมาเจออะไรเราก็จะถ่ายแล้วก็เอาไส้กรอกด้วยครับน่าอร่อย
ค่ะไม้ละ10 บาทค่ะ
จ้า เอาที่สุกนะเอาสามไม้ก่อนก็ได้ ไอ้ กันจ้ะ นี่นะครับ นี่โอ้เรามีอะไรอะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอครับ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมู
มีก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะนี่ร้านสะอาดสะอ้าน
ไก่มาละแซ่บๆเลยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละเออวันหน้าจะ
มาลองชิมนะคะ
มาชิมวันหน้าจะมาชิมนะครับ นี่ อ๋อเดี๋ยวบอกอู้อันนี้น่ากิน นี่ โอ้
แซ่บเลยนะคะเนี่ย
จ้า
<laughs>
มาเด็ดเด็ด อืมสุดจากทางเหนือเลยเอา มันได้กี่ไม้แล้วล่ะเราก็เอาเขาก็เอาแต่หมู <laughs> สองสี่ หก แปด เอา เอาไหนดีเอาอันนี้เก้า 10อ๋ออุ๊ย
เอาที่นี่นะ
เออตอนนั้นเอาแค่นี้กัน
จ้า
อันนี้ละกันนะครับ อ๋อจะมีปลาหมึกด้วยอันนี้
เนาะ
ปลาหมึกด้วยแซ่บๆนี่ เออก็ดีนะครับได้มีของกินแถวนี้เนาะ ได้กินหมาร่าเด้อแซ่บๆไม้ละ5 บาทนะครับตรงไปก็จะเป็นโรงเรียนบ้านบัวนะครับเพิ่นอาจจะเป็นบ้านที่อยู่ติดกันละแล้วแต่ว่าจะเป็นบ้านหนองกุงนี่แหละเออเขตบ้านหนองกุงเนาะแต่ว่าจะเป็นโรงเรียนบ้านบัวชื่อโรงเรียนบ้านบัวแล้วก็จะเป็น อนามัยบ้านบัวนะครับแต่ว่าเป็นบ้านหนองกุงนี่เนาะอันนี้ก็ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะครับร้านติดดาวร้านจันหอมนะจ๊ะอ๋อดีงามดีงามอ่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ อ๋อครับพี่น้องเอาตรงมาเรื่อยๆนะครับเลยผ่าน อนามัยบ้านบัวแล้วก็มานี่ยังเป็นบ้านหนองกุ่งอยู่เนาะนะครับแล้วก็
อนามัยจ้ะ
จ้าอันนี้ว่าแยกนี่ไปบ้านไหนนาหนังเนาะเขายังว่าอยู่เอ๊ะมันไปทางไหนนะครับเพิ่นเฮ็ดไอ้ถนนใหม่นำเนาะนี่
อนามัย
ถนนใหม่ลาดยางเลยนะครับนี่ตรงไปแต่บ่มีป้ายเนาะบ่เลยบ่รู้ว่าไปใส่ได้จอดถามเอานะครับอ๋ออันนั้นเป็นเสาปูตาเพิ่นสาธุนะครับเออเป็นเสาปูตา เสาหลักบ้านนะครับอยู่นี่ นี่เสาหลักบ้านสาธุ อ๋อจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตไก่มะระอีก500 เมตรแต่ว่านี่มาจอด อัน เห็นคุณแม่เพิ่นขายเห็ดแต่เราเขาเลยแวะเมืองก่อนว่ามีเห็ดอีหยังแน่นะครับเพราะว่ามีคนบอกอยู่ว่าอันมาเมืองเห็ดอยู่บ้านหนองกุงให้ว่าอยู่โอ้ซื้อตรงไหนเนาะว่าเพิ่นมาขายข้างทางอ๋อมันเป็นเห็ดรวมเห็ด
จ้าเป็นเห็ดเห็ดกินเฮานี่ล่ะบ่มีอันขมดอก
อ๋อบ่
คา
เพราะว่าบ่
คาใส่ต่างหาก
เออเออเคยได้กินแต่เห็ดนางฟ้าเห็ดอันนั้นธรรมดา
แม่อันนี้แซ่บ
<laughs> จ้าจ้าจ้า อ๋อแต่ว่ามันมีหลายสีเนาะแม่กลับไปล่างแล้วก็แกงเนี่ยบ่อ๋อจะใส่ใบเพิ่นแถมใบนี้ให้น้ำ
จ้า เออเอานี่ล่ะไปใส่
อ๋อจ้าจ้าอันนี้ผักไอ
ผักใบม่วงส้มโมง
ผักใบมงนะครับจ้าอ๋อได้ทุกมื้อบ่ครับแม่เห็ดเนี่ย
มันก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้ผู้ละหลาย
อ๋อก็เอา
อันนี้ไปเก็บสองคนเด้นี่น่ะ
จ้าสองคนไม่ค่อยได้นี่
จ้า
เอา อ่าอันนี้เอาอันคือกันเป็นบ่นี่แต่อันนี้จานใหญ่
อันนี้เพิ่นขาย40 บาท
อันนี้เท่าไหร่ครับนี่
40
เอ้าแล้วอันน้อยดิ
ก็40คือกัน
เอ้าคือ
อันนี้มันเฮ็ดอันมันบ่สวยปานใด
อ๋ออันนี้หมายถึงมันไม่สวยมันบ่งามอ๋อแต่ว่ามันขาย40
จ้ะ
อ๋อเอามันก็ได้หลายกว่าเอาอันนี้แหละแม่ว่าเป็นอย่าง
เออ
ผมอยากเอาหลายๆนี่แหละ <laughs> ยังว่าอยู่นึกว่าจานใหญ่
อันนี้ก็ 3 อัน 100ก็เอาลูก
อ๋อครับครับลองเอาไปแกงมึง
เอาบ่อนซุมนั้นนำนี่นำ
โบเราจะเอาอันเดียวนี่แหละแม่ลองไปมึงครับ อ๋อแต่ว่าไก่แกงใส่น้ำปลาแดกใส่พริกใส่ตะไคร้
จ้า แม่น
แล้วก็ใส่ใบนี้ไปที่ว่าเพิ่นจะแถมนี่อ๋อ
แม่น
อืมอืมอืมครับ เพราะว่าอยู่ยวน
ของเพิ่นฝากเด้อหนึ่งยายแถมใบส้มอันนี้ของ
อ๋อจ้าขอบคุณครับ อยู่อั่นตลาดลาวอยู่ตลาด
คือบ่เอา
ในพลพิสัยกับนี่
เพราะว่ายาย
อ๋อคุณยาย เอา ได้อ่านเอาอันนี้ละมื้อหน้ามื้อหน้าครับมื้อหน้าคุณแม่นี่นี่นี่ได้อันนี้ละนะครับอ๋อแล้วแถวนี้เขามีเห็ดที่อย่างเนี่ยครับก็เป็น
เฮ็ดละโงกเฮ็ดหยังก็มีหมดนั่นล่ะเฮ็ดละโงกเฮ็ดปวก
อืมจ้าเห็ดละโงกเห็ดปวกเนาะ
แม่นยามเฮ็ดละโงกก็ว่าซั่นล่ะ
บ้านเฮา จ้าอ๋อก็จะเฮาก็จะมาขายหม่องนี่แหละเนาะเพราะว่ามีคนว่าอยู่ว่าให้มาเมืองเพิ่นขายเห็ดอยู่นี่อยู่บ้านหนองกงแต่ว่าก็เอ๊ะอยู่ตรงไหนน้อบ่รู้
แม่น
จ้าจ้าจ้าเอามื้อหน้าสิมาอุดหนุนใหม่ครับคุณแม่ได้อันนี้ไปแกงแล้วขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
นี่ได้หมาล่าแล้วก็ได้อันนี้ไปละเดี๋ยวจะไปเลาะต่อนะครับ
เหี่ยเด้อบ่เหี่ย
จ้า
บ่เหี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
มัด